เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พามาชมตัว CRV Gen 5 รถเข้าใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับอยู่กับ Honda CR-V 2.4 รุ่น E นะฮะคันนี้เป็น Minor Change ปี 2021 นะครับไมล์หลักหมื่นครับคุณผู้ชมไมล์ 65,000 โลเท่านั้นนะครับเสนอขายแค่ 899,000 บาทนะฮะลดลงมาจากป้ายแดงกว่า 500,000 บาทเลยนะคุณผู้ชมคันนี้เป็น 7 ที่นั่งขับ 2 นะครับสวยงามน่าใช้มากๆโครงสร้างเกรด A นะครับใครอยากรู้ว่าออปชันด้านในมีอะไรบ้างนะฮะตามไปดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง ท็อป SUV คัดเกรด A นะครับวันนี้อยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะฮะก็อยู่กันที่โรงจอดรถที่3นะฮะจะเป็นโรงจอดรถเข้าใหม่นะฮะแล้วก็รถรอปรับสภาพนะคันนี้เนี่ยปรับสภาพพร้อมขายมาเรียบร้อยแล้วนะครับใหม่เอี่ยมเลยครับคุณผู้ชมได้เป็นตัว CRV Gen 5 ไปใช้งานนะฮะสำหรับ Honda CR-V 2.4 รุ่น E นะฮะคันนี้ปี 2021 เป็นตัว Minor Change นั่นเองนะครับพี่ๆหลายท่านตามหานะฮะตัว CRV Gen 5 เนี่ยค่อนข้างฮิตเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์เขาเนี่ยดูดีมีสไตล์ นะครับแล้วก็สวยงามด้วยสำหรับออปชันด้านในเนี่ยก็จัดมาล้นๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะโครงสร้างรอบคันแล้วก็ออปชันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 นะฮะตลอดอายุสัญญานะครับนานสูงสุด 84 งวดเลยและดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นแค่ 2.39% เท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับและช่วงนี้เนี่ยยังมีโปรโมชั่นดีๆนะฮะบอกต่อกับผู้ชมนะครับเพียงจองเข้ามาวันนี้นะฮะไปจนถึงสิ้นปีนะครับ รับฟรีไปเลยนะฮะประกันเกียร์1 ปีเต็มนะฮะมูลค่า 20,000 บาทครับคุณผู้ชมซ่อมศูนย์ด้วยทั่วประเทศนะครับแล้วก็ยังไม่พอครับลุ้นต่อไปนะฮะยังลุ้นรับของรางวัลหมุนกองล้ออีกมากมายเลยนะครับยังไม่พอครับคุณผู้ชมต่อที่3เนี่ยยังลุ้นล้านด้วยนะฮะเรามีแจกเงินล้านด้วยนะคุณผู้ชมนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจเนี่ยแนะนำว่าให้โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับคอนแทคด้านล่างมุมขวานะฮะ คันนี้นะฮะเป็น CRV Gen 5 นะสีดำดุๆแบบนี้นะครับแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเกรด A แน่นอนนะครับรับประกันให้ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับไม่มีกลับไมล์กอไมล์และไม่มีชำรุดสูญหายนะครับคันนี้ 899,000 บาทราคาดีมากนะลดลงมาจากป้ายแดง 500,000 บาทนะครับ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะครับได้มาเป็นโคมไฟ Full LED เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยสามารถตั้งเป็นเปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะครับไฟ Daytime Running Light มีให้ครับคุณผู้ชมกระจังหน้าเนี่ยตกแต่งมาสีดำแล้วก็เส้นโครเมียมแบบนี้นะครับสวยไปอีกแบบนะคุณผู้ชมนะครับป้ายทะเบียน1ขอฮ9625นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะ Gen 5เนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับน่าใช้งานมากๆครับคุณผู้ชมและคันนี้เนี่ยเป็น 7 ที่นั่งด้วยนะฮะตัวล้อเนี่ยได้มาเป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone จาก Honda นะครับขอบ 17 ได้ยางกูดเยียมด้วยยางใหม่ๆนะฮะ ยางเนี่ยปี 23 นะคุณผู้ชมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับใช้งานได้ปีเดียวเองนะฮะดอกยางลึกๆแบบนี้นะครับได้ยางใหม่ไปเลยนะฮะโช้คอัพเดิมแท้จากโรงงานมี mark QC เดิมโรงงานมาให้ นะครับมั่นใจได้ว่าคันนี้เป็นรถเกรด A แน่นอนครับคุณผู้ชมเพชรยนต์เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างคมสวยเงางามมากๆครับนี่ฮะล้างขัดสีมาให้เรียบร้อยสปามาทั้งหมดนะครับกระจกข้างเนี่ยเปิดปิดแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ฮะ กุญแจระบบ smart keyless กระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ครบเลยจบเลยนะฮะไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ภายในสวยๆครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาพูดออปชันให้ฟังว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างรถกันก่อนนะครับรอบคันเลยนี่ฮะสปอตเม็ดอาร์คมๆสวยๆแบบนี้เรียงเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะมั่นใจได้ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับถ้าหากว่าพลิกคว่ำมาเนี่ยพวกตัวสปอตตรงนี้เนี่ยจะ บิดเบี้ยวผิดรูปไปเลย นะครับคันนี้ฟรีดาวอยู่ที่ประมาณ 15,000 ครับคุณผู้ชมนะฮะ น็อตเสาบีด้านข้างนะครับด้านบนเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆนะครับสติกเกอร์บอกลมยางอยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยเติมลมยางไนโตรเจนมานะครับดูแลดีมากๆน็อตเสาบีด้านล่างก็อยู่สภาพเดิมทุกจุด นะครับนี่ฮะน็อตเสา A น็อตยึดประตู อยู่เดิมๆหมดเลยนะฮะให้ดูด้านล่างนี้หน่อยนะครับนี่ครับตรงด้านล่างข้างใต้คันเร่งเนี่ยไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดแต่อย่างใดนะครับแสดงว่าคันนี้เนี่ยไม่มีประวัติเคยจมน้ำมานั่นเอง นะครับ โอ้โหราคาก็ดีนะฮะแล้วก็ CRV เนี่ยดีไซน์เขาสวยนะฮะหลายๆคนเนี่ยชอบนะครับผมยังชอบเลยสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้นะครับกว้างๆนะฮะภายในเนี่ย นะครับมั่นใจได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รถที่มีคุณภาพออกไปใช้งานแน่นอนนะครับ นี่ครับสปอร์ตเมดอาร์คสวยๆแบบนี้เรียงเป็นเม็ด นะฮะโครงสร้างเกรด A ครับคุณผู้ชมมีช่างตรวจรถให้ฟรีก่อนเอาเข้ามาเนี่ย274 จุดแล้วก็ก่อนปล่อยเนี่ยตรวจอีกรอบนึงนะครับมั่นใจได้เลยนะว่าคันนี้รถคุณภาพแน่นอนครับ การันตีด้วยรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะรางวัล Champion of the Year ปีล่าสุดปี 2024 นั่นเองแคมเปญรถดนใจจากธนาคารธนชาตนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลเนี่ยรางวัล Top Performance นะฮะเรื่องคุณภาพรถเนี่ยเราไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะฮะรางวัลมีแค่หนึ่งเดียวในประเทศนะฮะ ไฟท้ายเขาได้มาเป็นไฟ LED Light Guiding ใหญ่ๆแบบนี้เป็นรูปตัว L เลยนะฮะนะเป็นเอกลักษณ์ของตัว CRV โฉม Gen 5 นะครับ โอ้โห ด้านท้ายเนี่ยตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมลากยาวจากซ้ายไปขวาเลยนะครับโลโก้ CRV อยู่สภาพเดิมโลโก้ iVTEC อยู่เดิมๆนะฮะสเกิร์ตสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin และฝาท้ายรุ่นนี้เนี่ยเขาเปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะระบบไฟฟ้าเนี่ยทำงานปกติทุกอย่างนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ย คุ้มค่าแน่นอนนะครับในราคา 899,000 บาทนะครับลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยกว่า 520,000 บาทเลยเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,419,000 นะครับลดลงมา 500,000 เลยนะฮะคันนี้ 7 ที่นั่งครับคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บของได้พับเบาะได้นะครับโครงสร้างดีเกรด A แน่นอนครับคุณผู้ชมนี่ฮะยังเห็นรอยสปอตอยู่เลยนะครับพวกรางน้ำฝนเนี่ยนะฮะ ไม่มีชนท้ายมาแน่นอนครับโช้คอัพเดิมแท้เนี่ยนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับฝาท้ายก็ นี่ฮะร่องรอยตัวน็อตนะครับไม่มีของการแกะการแงะแต่อย่างใด นะฮะโอ้โหใหม่เอี่ยมเลยนะฮะคันนี้สีดำมีคันเดียวในเพชรยนต์ด้วยสำหรับตัว 2.4 รุ่น E ปี 2021 นะครับคันอื่นเนี่ยจะเป็นปีอื่นนะฮะคันนี้เนี่ยปีใหม่สุดแล้วนะครับได้เป็นโฉม Minor Change ไปนะครับปี 2021 ผมปิดนะครับ ปิดก็มีปุ่มปิดไฟฟ้าให้ด้วยนะคันนี้กล้องหลังกล้องถอยมีให้ระบบเซ็นเซอร์ถอยจอดมีให้ครบเลยนะครับเอาไปใช้งานกันได้สะดวกสบายเลยนะช่วงปีใหม่นี้นะฮะคันนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับกลับบ้านต่างจังหวัดนะฮะเอาไปเยี่ยมครอบครัวกันนะครับ อ่ะมาที่ฝั่งนี้กันบ้างนะฮะโอ้โหนี่ครับ รอยสปอตเม็ดอาร์คมๆสวยๆเรียงเป็นเม็ดแบบนี้ทุกจุดนะครับผมพาชมรถเนี่ยผมพาชมละเอียดนะฮะรอบคันเลยนะครับมั่นใจได้ว่าผู้ชมเนี่ยจะได้รถไปใช้งานกันยาวๆ10 ปี 15 ปีแน่นอนนะครับนี่อยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะรอยคีบ robot โรงงานยังอยู่ตรงนี้ นะครับแสดงว่าเดิมแท้นะคุณผู้ชม นะครับ โครงสร้างประตูก็อยู่สภาพเดิมนะฮะสปอตเม็ดอาร์คยังเห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับน็อตทุกตัวไม่มีขันไขขยับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาได้เลยที่ 0888994496 นะฮะหรือจะ add Line ID มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้ contact ด้านล่างมุมขวานะครับ นี่ฮะสปอตเม็ดอาร์คเรียงเป็นเม็ดแบบนี้ทุกจุดทุกประตูทุกบาน นะครับมั่นใจได้ในคุณภาพรถของเพชรยนต์นะฮะเพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยเปิดบริการมา 24 ปีบนพื้นที่ตัวเองนะฮะเราไม่มีหายอยู่แล้วตามได้เลย นะครับไม่มีเอารถที่ดัดแปลงมาขายแน่นอนนะครับหากตรวจพบเนี่ยเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน 100% นะครับ น็อตเสาบีด้านซ้ายไม่มีขันไขขยับครับผู้ชม นี่ด้านล่างก็เช่นกันนะฮะแผ่นเพลทเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะฮะพี่ๆท่านไหนที่อยากซื้อสดเนี่ยเล่มจัดโอนจัดซื้อได้เลยรอรับเล่มภายใน 7-15 วันนะครับหรือท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยออกรถได้ทุกจังหวัดเลยนะคุณผู้ชมนะครับรถเนี่ยส่งตรงถึงบ้านแน่นอนนะฮะเรามีบริการรถสไลด์ให้ นะครับ มั่นใจได้ว่าผู้ชมเนี่ยจะได้คันนี้ไปใช้งานแน่นอน นะครับอ่ะโครงสร้างรอบนอกเนี่ยผมพาดูรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกรด A แน่นอนครับผู้ชมมั่นใจได้นะฮะคันนี้ใครสนใจเนี่ยแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถที่เพชรยนต์เนี่ยต้องแจ้งตามตรงนะฮะว่าเข้ามาเนี่ยอยู่ 2-3 วันเนี่ยติดจองแล้วนะครับ แล้วก็ CRV เนี่ยคนค่อนข้างหาเยอะช่วงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถครอบครัวนะฮะมีตั้งแต่ 5 ที่นั่งไปจนถึง 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้เนี่ย 7 ที่นั่งนะครับฮอตแน่นอนครับผู้ชมนะฮะเพราะว่าเซลล์เรามีกว่า 30 ท่านนะฮะขายบนพื้นที่ออนไลน์นะครับ สื่อคันนี้เนี่ยกระจายไปทั่วแน่นอนนะครับ คันนี้ 899,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณ 15,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ต่อไป พามาชมออปชันภายในนะฮะว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ ภายในได้มาเป็นเบาะหนัง bucket seat ตึงๆ แบบนี้ครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะฮะเป็นปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชมมีที่ดันหลังให้ด้วย นะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control นะครับคันนี้ปุ่ม push start ให้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรับระดับไฟสูงได้นะครับ แล้วก็เปิดฝาท้าย traction control การเลื่อนการถลายอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น shortcut ให้เล่นตรงนี้ นะฮะ แผงควบคุมกระจกนะครับออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ เอ้ย ขออภัยนะฮะ ออโต้คู่หน้านะฮะไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ตกแต่งมาด้วยวัสดุ หนังนะครับนี่นะนุ่มๆเลย นะครับ ก็ค่อนข้างใหม่เลยสำหรับคันนี้เป็นตัว Minor Change ปี 2021 นะครับ ราคาดีด้วย 899 นะฮะนี่ครับ โอ้ประตูอยู่สภาพเดิมทุกจุดเลย นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูด้วยสำหรับคันนี้นะฮะนี่กล้องมองมุมอับสายตานะครับ หรือว่า Lane Watch เนี่ยมีมาให้แล้วนะครับ ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะฮะ โอเคเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ขวามือได้เลย นะครับ หน้าจอแสดงผลของเขาเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับนะค่อนข้างทันสมัยนะครับคันนี้ 65,369 กิโลเท่านั้นนะครับไมล์หลักหมื่นการใช้งานดีครับผู้ชมได้เป็น 7 ที่นั่งเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยเขาลดลงไปถึง 520,000 บาทเลยนะฮะจากมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ตัวจอได้เป็นจอเครื่องเสียงทัชสกรีน นะครับ ระบบกล้องหลังกล้องถอยมีให้แล้วนะฮะนี่ ผมเข้าให้ดูนะครับ กล้องหลังกล้องถอยแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยเนี่ยมีให้ กล้องหลังสามารถปรับมุมมองได้นะครับ3ระดับแบบนี้ใกล้ไกลนะครับ แล้วแต่การใช้งานของผู้ชมนะครับ ตัวแอร์เนี่ยยังได้มาเป็นแอร์ระบบออโต้นะฮะนี่อ่ะขออนุญาตนะฮะ แล้วก็สามารถต่อบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์ได้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ตรงนี้เลยแผงควบคุมนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay Auto Android ต่างๆ ได้หมดเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ เกียร์ได้มันเป็นเกียร์ออโต้นะฮะฐานเกียร์ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยตามสไตล์ CRV นะฮะ Econ Mode มีให้ครับคุณผู้ชม Parking Brake เบรกมือไฟฟ้าก็มีเช่นกันนะฮะ Auto Brake Hold มีให้ครับ ตรงกลางเนี่ยสามารถเสียบชาร์จ USB ได้อีก 2 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็วางของวางสิ่งของได้เล็กน้อย วางแก้วได้ 2 จุดนะครับ ที่เก็บของเนี่ยผมชอบมากๆนะฮะมีที่พักแขนใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เปิดเข้ามา ที่เก็บของเนี่ยสามารถเลื่อนได้เป็นอเนกประสงค์เลยนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับคันนี้นะครับ กระจกออโต้แบบตัดแสงนะฮะมองหลังนะครับ แผงควบคุมไฟก็อยู่สภาพเดิมการใช้งานปกตินะครับ สามารถเปิดไฟอ่านหนังสือได้เลยสะดวกสบายนะครับ มีที่ใส่แว่นให้ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเหมือนพวก Camry Accord เลยนะฮะราคาคันนี้ก็เบาๆนะฮะ899,000 บาทนะครับ แต่ได้รถครอบครัวไปใช้งานครับ กระจกด้านหน้ามีให้นะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะคอนโซลค่อนข้างหรูเลยนะคุณผู้ชมใหม่มากๆนะฮะใครที่ได้ไปเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ สวยงามน่าใช้ผมยังอยากได้เลย รถครอบครัวที่เป็น7ที่นั่งนะฮะนั่งได้หลายคนนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ก็ตอบโจทย์นะฮะเบาะผู้โดยสารตอนที่2นี่เป็นเบาะ bucket seat ตึงๆ แบบนี้สามารถพับเก็บได้นะฮะใครที่อยากขนของเยอะๆ สามารถพับได้ครับเบาะตรงนี้นะครับ หรือท่านใดที่อยากเพิ่มจำนวนคนนะฮะเบาะด้านหลังมีอีก2เบาะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมพับเก็บให้ดูนะฮะแอร์ด้านหลังมีให้2ตัวครับคุณผู้ชมรูเสียบชาร์จด้านหลังมีให้อีก2ตัวนะครับ แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้มีคู่หน้ามาให้เลยนะฮะด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆคันนี้สบายใจได้นะครับ ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณ 15,000 ใครที่อยากลดยอดผ่อนสามารถดาวน์มาได้ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่ทางเลือกของผู้ชมนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่แต่อยู่ไม่นานแน่นอน เพราะว่า CRV เนี่ยรู้สึกจะเหลืออยู่ 2 คันแล้วนะครับ อีกคันนึงเนี่ยเป็นตัวปี 16 นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะว่าออปชันเขาให้มาล้นๆนะฮะ ฝาท้ายเนี่ยเขาได้มาเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องเปลืองแรงเปิดนะ นี่ปุ่มปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านท้ายก็พับเก็บได้นะฮะ หรือว่าดึงเบาะขึ้นมาเพื่อให้คนนั่งได้นะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะฮะ นี่ที่วางแก้วมีให้ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ โอเคสำหรับออปชันคันนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ สนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 0888994496 นะฮะหรือจะ add ไลน์มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้ติดต่อเข้ามารีบจองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพลาดเอานะ เพราะว่า ฮอตจริงๆนะคันนี้ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆด้วยนะครับ ไมล์แค่ 65,000 โลเท่านั้นนะครับ และสีดำเนี่ยมีอยู่คันเดียวนะ ใครที่ตามหา CRV สีดำ Gen 5 นะครับ ได้ปี 2021 ไปใช้งานด้วย ต้องรีบเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปชมห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ Honda iVTEC Earth Dream นะฮะเทคโนโลยีนั่นเองนะฮะอัตราการเร่งเขาดีอยู่แล้วได้เป็น 2.4 ลิตรนะฮะเป็นเบนซินนะคุณผู้ชม นะครับเป็นเบนซินล้วนนะฮะระบบเบรกต่างๆ ABS กระจายแรงเบรก EBD นะฮะเสริมแรงเบรก BA มีให้ครบครันสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะน็อตทุกตัวไม่มีขันไขขยับนะครับอยู่สภาพเดิมใหม่เอี่ยมมี mark พวกสีเหลืองสีชมพูสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะนะครับนี่เห็นไหมฮะ mark แต้ม สีเขียวอะไรพวกนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์แน่นอนครับผู้ชมนะฮะภายในเนี่ยสปามาเรียบร้อยแล้วนะภายในห้องเครื่องนะฮะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับให้ทุกอย่างแล้วนะครับแค่เอาไปใช้งานแค่นั้นเองนะฮะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับสำหรับตรงนี้แบตเตอรี่เนี่ยใหม่ๆเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างนะฮะมั่นใจได้นะครับท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริง หรือมาทดลองขับเนี่ยสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะฮะที่ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะหรือว่าเข้ามาที่มีนบุรีกรุงเทพนะฮะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ได้เลยนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่มีเปลี่ยนมาครับชมรูกลมสวยนะฮะ ไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปลักษณ์แต่อย่างใดคันนี้ไม่มีชนหน้ามาแน่นอน นะครับสปอตอยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะ อาจจะมองยากสักนิดนึงเพราะว่ามัน เป็นสีดำนะฮะนี่เห็นไหมฮะสปอตนะครับอยู่สภาพเดิมทุกจุดเลยนะฮะ น็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่อยากได้ผมแนะนำว่าให้รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับมาปรึกษากันไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะฮะคันนี้ราคาดีด้วยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดง 520,000 บาทเลย นะครับ โอเคก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว CRV Gen 5 รุ่น 2.4E ปี 2021 Minor Change คันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอามาถ่ายให้ชมกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะคันนี้ 7 ที่นั่งได้เป็นขับ 2 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ